คุณกันเขาไม่เคยมารบกวนพักประชาชนหรือพี่ก็เชื่อไม่เคยมารบกวนไอซ์เลยนะแล้วก็ไม่ควรใช้เขาเป็นเครื่องมือเพื่อจะไปโจมตีคนที่เราคิดว่าเขาเสน็ทด้วยน้องไอซ์คุณกันด้วยส่วนตัวนะครับผมเป็นคนที่ชอบน้องไอซ์นะ ครั้งหนึ่งผมก็ได้โอกาสไปรับประทานอาหารกับน้องไอซ์กับคุณโรมนะแล้วก็พักส้มเองเนี่ยผมก็สนิทสนมกับหลายๆคนนะครับสำหรับคุณกันเองเนี่ยผมไม่รู้จักได้ส่วนตัวเลยนะไม่เคยได้คุยกันไม่เคยได้เจอกันในสังคมแต่ก็ตามงานคุณกันมาตลอดประเทศไทยเนี่ยนะครับปัญหาคืออะไรเพราะมีอย่างเพราะมีคนอย่างคุณกันเนี่ย ได้แสงได้ความดังเพราะเขาทำสิ่งดีนะก็จะมีอย่างนี้แหละคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่โจมตีคนที่บอกว่าเขาทำเพื่ออยากได้หน้าอยากได้ตังแต่ลืมไปอย่างนะครับเขาทำจะเป็นเรื่องน้ำท่วมจะเป็นเรื่องเขมรคราวนี้จะเป็นเรื่องช่วยคนนู้นคนนี้เขาดังเพราะเขาทำ สิ่งที่น้องไอซ์ตอนนี้ออกมามีปากมีเสียงนะคุณกันเนี่ยอันนี้แนะนำให้น้องเลยนะรู้ว่าน้องก็ไม่ฟังอยู่ดีอะนะแต่อย่งางน้อยก็อยากให้กลับไปพิจารณานะว่าไม่เหมาะสมพิเชียวไอซ์เป็นคนที่ดีนะครับกว่านี้ในการที่จะพูดอะไรออกมาที่สร้างคนแทนที่จะกดคนลงมา คุณกันเขาไม่เคยมารบกวนพักประชาชนหรือพี่ก็เชื่อไม่เคยมารบกวนไอซ์เลยนะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปรบกวนกับสิ่งที่เขาทําแล้วก็ไม่ควรใช้เขาเป็นเครื่องมือเพื่อจะไปโจมตีคนที่เราคิดว่าเขาเสน็ทด้วยคุณกันเขาไม่การเบืออครับเขาไม่อยู่ในพักอะไรผมรู้มีหลายพักมากคงชวนเขาอะนะเขาก็ไม่เล่น นี่ต้องฝากน้องไอซ์จริงๆเลยนะไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยที่จะมีเรื่องนี้ต่อไปหลังจากคืนนี้มีปากมีเสียงกันเพราะสิ่งที่คุณกันเขาทำเนี่ยเขาทำด้วยจิตใจที่เขาอยากทำเขาอยากทำเพราะเขาอยากดังเขาอยากทำเพราะเขาได้เงินบริจาคนั่นมันเรื่องของเขาแต่เขาทำหลายๆอย่างที่เขาทำเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้มาโกงกินใครเขาได่ไป ห่ผมผ้าส้มเขาไปอยู่ในวัดเขาไม่ได้มาขายของนะครับที่หลอกลวงให้คนไปซื้อเขาพูดเราอเขาทำอันนี้ผมขอชมกันส่วนตัวไม่รู้จักนะแต่ขอชมชลาอ้์เองนะถ้าภาษาอังกฤษนะ you're above this คุณควรจะสูงกว่าการที่มานักกระนหนคนบางคนที่เขาไม่เคยทำพิษทำภัยอะไรให้คุณเลยคุณอยากโจมตีคุณธรรมนักเนี่ย ไอส้สมิธเป็นประตูเลยเขาตั้งอยู่ข้างๆในสภาแต่อย่าเอาความสนิทสนมที่คุณกันเขาอ,อาจจะมีกับคุณธรรมนัสมาเอาเรื่องเนี้ยมาผูกกันเพื่อให้มีการเสียหายอันนี้พี่ไม่เห็นด้วยนะก็ฝากเลยนะครับยุติเรื่องเนี้ยไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับสังคมเลยไม่มีผลประโยชน์อะไรให้กับคนรุ่นใหม่เลยมีแต่ผลประโยชน์ให้กับสื่อ นะครับให้กับนักร้องโซเชียลมีเดียที่เอาการไม่เข้าใจกันระหว่างสองคนเนี้ยเอาไปใช้เพื่อทำเงินให้ตัวงั้นฝากทั้งไอซ์ S, นะครับฝากทั้งประชาชนนะเรื่องนี้เป็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นเลยนะครับแล้วเราก็ควรจะสนับสนุนคนที่เขามีจิตใจดีที่อยากทำให้กับประชาชนแค่นั้นครับขอบคุณมากครับ